กูร้อนอยู่แล้วนะ กูพยายามทำให้มันเย็นเย็นเย็นที่สุดอ่ะ คือกูไม่อยากแบบเอาเรื่องมาใส่หัวสมองกูเลยแบบ ปล่อยแม่งไป ปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งไป แกก็จะโทรมาบอกเออใจเย็นๆลงเฟซใจเย็นๆที่กูโพสต์ลงเฟซเลยนานๆครั้ง กูจะลงเนี่ยกูบอกไอ้เหี้ยมึงแดกหมูแดกไก่อะไรเหี้ยที่บ้านเนี่ยเขาไม่มีจะแดกก็จะแดกหมา ถ้ามึงได้ดูแล้วมึงต้องรู้ ไม่ได้เพราะตัวกูเลย นี่ของเขาทั้งนั้นแหละ กูกูพูดให้มึงฟังเลยมึงรู้นิสัยกูอยู่แล้วกูถ้ากูร้อนเนี่ย กูไม่ได้มานั่งพิมพ์หรอก มันสมองกูก็มีความรู้กูก็พอ พอตัวพอควร ไอ้เหี้ยแล้วอย่างเงี้ยไอ้แค่กระจิกกระจอกไอ้ โอ้ เนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเดินไปข้างหลังที่เขาทำเสือนะ เอาอีก เดี๋ยวขโมยเข้า นี่ไปด้วยเลย ทำดีแล้วเดี๋ยวพอโล่งถนนโล่ง ที่พื้นที่มีกว้างขวางรถเข้าได้ออกได้เลยเดี๋ยวแม่ขโมยมานะมึง อะไรไปมึงเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอามึงคิดเอาเนี่ย
คนเรามันก็เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่กู
แล้วกู
ให้กูพูดไหม ให้กูพูดไหม
เออมึงพูดให้กูฟัง
กูว่า กูว่าสิ่งที่มึงพูดเนี่ย คือมันเรื่องคนอื่นทั้งนั้นเลย <laughs>
เรื่องคนอื่นแต่ทำไมเขาถึงมาใส่กับกูอ่ะ
เขาก็คิดว่ามึงคงพูดได้มั้ง
เอ้ยก็อยากคิดอย่างนั้นดิ
อ้าว ก็ทีหลังก็บอกเขา
กูก็บอกแล้วไงว่าเออมัน
ก็บอกว่า ยอย่าอย่า อย่าเล่าเรื่องคนอื่นให้เราฟังแล้วกัน เราก็
อย่างคนอื่นเขาทำเขาทำเพื่อให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นเราก็ไปคิดแต่สิ่งลบอย่างเดียว
คือ ไม่ เมื่อตะกี้อะ
กูบวกก็คือไม่บวกเลย
ไม่ ไม่ เมื่อตะกี้ก็บอกเขา บอกว่า เออ เขาทำให้อะดีมากเลยนะ กั้นไว้
อืม อืม
อันนี้ หนึ่ง แกก็บอกว่า เออ ถ้ามันถมอะไร มาขายของด้านหลังเย็น ๆ สบาย บอก เออดี
อืม ก็ดีอ่ะ
ดี เมื่อกี้คุยกับเขา เขาบอก เออ ดีนะ
ก็ดีไง
มึงก็เอาไปทำเพิงทำอะไรให้เขา ทำหลังคาเมทัลชีตอะไร เมื่อกี้แกพูดอยู่ ก็บอกมันก็ถูก บอกแม่ก็ ก็ทำไป อะไรเงี้ย ติดป้ายติดอะไร
ก็ดีอ่ะก็ถ้าคิดในบวกก็ดีตอนนี้เวลาไม่บวก
ใช่ ก็ตอนนี้คือ คือคนเราอะอายุเยอะแล้วอะ ถ้าเราไม่บอกถึง ผลประโยชน์ภายภาคหน้า หรือว่าอะไรที่มัน ทำให้เราดีขึ้นน่ะ ถ้าเราไม่บอกเขาให้เห็นน่ะ
มันสมองแม่งจมปักอยู่ในเรื่องเก่าๆเดิมๆ
ก็ ก็ก็ใช่ ต้อง ต้องค่อย ๆ ปรับเขา เพราะอายุเยอะแล้ว
กูพูดได้เต็มปากเลยกูอยู่เนี่ยกูรู้อ่ะ
ก็ต้องใจเย็นน่ะ คือต้องค่อย ๆ คุยกันน่ะ เข้าใจไหม มันหลายเรื่องนะ
ไอ้เหี้ยเขาพัฒนาเพื่อให้ดี
เออ
เขาไม่ได้ทำแล้วเพื่อไอ้มึงต้องมานั่งกลัวเขาอีกไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่
มึงไปเถียงเขาไอ้เหี้ยตอนช่วง
ถ้ามัน
กูไม่มีคำพูดหรอก
ถ้ามันจะ ถ้ามันจะเกิดนะ
เขา
เหตุการณ์อะไรก็ตามมันก็เกิด
มึงเข้าใจไหมเขาคิดอย่างนั้นไปแล้วปุ๊บเลยถ้ามึงไปขวางเขาเนี่ยนะมึงจะลำบากแล้ว
ไม่ๆ ไม่มี เมื่อกี้คุยกับเขาก็คุย ก็คุยด้วยเหตุด้วยผลว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคิดว่าอย่างที่กูบอกไง
เอาอย่างมึงมันเชื่อถือได้ไง
เขา ไม่ ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่ทัศนคติเราว่า ถ้าเรามองถ้าเรามอง
อย่างกูไอ้กะเลกะลาดนี้พูดไปก็ตรงนั้นอีก
ถ้าเรามองเห็นว่ามันดี แต่ถ้า ม อันไหน อันไหนไม่ดี มันก็ คนเราก็มองออกอยู่แล้วว่า ประเมินได้อยู่แล้วว่า อันนี้มันไม่ดี เราก็จะพูดได้ว่ามันไม่ดีนะ
ก็มึงพูดอ่ะเขาเชื่อ <laughs> ไอ้สัตว์ มือมีหลักฐานเนี่ยไอ้เหี้ยกะเลกะลาดไอ้คุย พูดมาเถอะไอ้เหี้ย
มัน มัน มันอยู่ที่เรา
บทเนี่ยดีก็ดีบทไม่ดีไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็
มันอยู่ที่เรา ถ้ามัน
เอาอีกแล้วแพร่มอีกแล้ว
อะจริง ๆ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเต็มที่ก็ อ่า ไม่พูดแล้ว
กูไม่พูดกูไม่เคยพูดกู
เดินเออไม่พูดแล้ว ไว้คุยวันหลัง
กูขอ
เดินหนีดีกว่า
ครั้งเดียวคำเดียวแค่นั้นเองแล้วกูถามความเห็นแล้ว ทุกอย่างก่อนจะทำเขามีมติเขามีการประชุมว่าจะทำจะสร้างอะไรเนี่ยทำไมไม่ไปคุยกับเขารู้ว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็น่าจะต้องคิดก่อน
เขาก็ต้อง
พอเวลาปุ๊บเขาร่วมมือกันก็ทำขึ้นมา
ไม่ ต้อง ไม่ต้องถามว่า เราทำแล้วอะ มันมีผลเสียไหม
ก็เขาบอกแล้วไงก็
แล้วข้อดีมีอะไร
ประชุมแล้วทำไมไม่ไปคุย
เออ นั่นแหละ
ถูกไหม
ไม่ ๆ เราพูดอย่างงี้ไม่ได้ เขาบอกว่าเวลา ม เขามีแล้วอะ ไปอะเสียเวลานิดหน่อยว่า ไปแล้วมันได้ประโยชน์ไหม ไปแล้ว เออ ฟังนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้ามันได้ประโยชน์อะ
เขาก็บอกแล้วเขาประกาศเสียงตามสายในบ้านนอกไอ้เหี้ยไม่เหมือนกรุงเทพเขาก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่านี่เขาจะ